ไม่มีใครนอนสบายเท่าน้องให้โชคอีกแล้ว ที่นอนกี่ชั้นคะลูก แม่อย่าถ่ายหนู <laughs> หนูนอนท่าเขียดตะปาบอยู่ เขียดอะไร เขียด เขียดตะปาบ <laughs> ภาษาอะไรไม่ได้เขียดตะปาบเนี่ย มันแซ่บเหลือเกินนะลูกนะ แซ่บเวอร์ ก็ที่นอนมันหนามาก นี่ข้างบนเป็นอะไร เป็น เป็นใยสังเคราะห์ ยัดไส้ใยสังเคราะห์แล้วอะไรคะ อันนี้เป็นอะไรคะ สีชมพูนี่เป็น เป็นเบาะหลายชั้น แล้วต่อไปคืออะไรคะ ผ้าห่มพับหลายชั้น แล้วข้างล่างสุดเป็นอะไรคะ เป็นเสื่อโยคะค่ะ ผ้าเหมือนเสื่อโยคะค่ะ สี่ห้าชั้นค่ะ หนูก็ได้นอนฟินขนาดนี้ โอ้ยฟินเวอร์ ฟินเหลือเกิน ไม่มีใครสบายเท่าหนูละ